คกนคลุยามยาำหันอูก็ได้หิมกันขี่อินค่ะซอจิ้นของเฮาก็เลยขี่อูย่ำแค่ลุกไงอิดค่ะประว่าปันซอจิ้นถือดังซอเยี่ยงขี่จมกันก่อมลายกำโกโตพักเขียวต้นใหญ่ต้นลงให้ไหนกลมไรหันมาหึงไหนเย้าค่ะมาหันจะไหนก็เบ่งบิงจมแห้งหนาค่ะตีเก้าหรือพักเขียวก็เด่นมีเจมอนไหนซอจิ้นขออเฮาก็ขี่อูเกียวอันเกียวห้าก็มาทำได้เซ็งกันค่ะ กมไม่คิดลดครึ่งมาคึงไหนเย้าประมาณหกปีค่ะอันนั้นก็ได้จับขิดด้วยแต่ว่าบอได้คิดด้วยทําด้วยก่อนว่าเปิกมีผักอะไรก็มันก็ลืมเหตุก็ล่มนานแล้วค่ะอันดูถามคณาว่าซึ่งลดครื่องแห่งปิลังอันนั้นเป็นเจ้าของเย้าค่ะตอนกลางวันก็สิกินส้มตำกันค่ะอันนั้นก็มากินจ้ำยายๆกันค่ะได้ให้ไหนล่ะอายหรออันเมื่อไง เมื่อเขาก็เล่เล่ก็กลุ่มแอนกวาเลกลุ่มแอนก็จดจำเต้ก็เอาเต้ก็อย่างเร็วเพราะว่าเขาก็อย่ามากมากกินข้าวจำก้นไก่เฮ่นปีป้าน่าอาให้ไหนก็มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจรีเย้าก็จ้มแห้งหนาค่้าอะไรกินข้าวจำปีปีน่องให้ไหนแต่ว่าปิ้งปิ้งก็รีอหลายปิ้งปิ้งก่อนบอมีข้าวยามหึงมาอยู่จำปีจำน้องบนไหนค่ะก็อยู่วันเมืองไก่หือนานๆต่องไก่ไรมาหนึ่งปอกปีปีเต้ก็มาเต้กวนก็ในลักินเต้าเอียนกอนค่ะเต้ก่อนซบป้มวุ้ยเป็นเต้าหมด น้ำผี้บแอป้าเลครับน้ำผึ้งแบบ้าเออได้แต่มืงนอกมั่นกาวน้ำไท่เองไม่ได้หรอกเองดีแค่เนะ